สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้เราพามาดูหน้าร้านเรานะครับวันนี้ นี่ก็คือร้านนะครับ อันนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ จะไม่ให้มี สิ่งสกปรกนะครับเพราะว่าเรารักษาความสะอาด ตรงนี้ก็เริ่มจะคึกคักแล้วนะพี่น้อง สงกรานต์นี้ก็ รับรองนะครับว่าคึกคักกันแน่นอน นี่ตรงนั้นก็มีเดี๋ยวผมพาไปดู ตรงนี้เขาก็มาสร้างนะครับนี่มาสร้าง เห็นเรามาอยู่ก็ มีความเจริญเกิดขึ้น นะครับนี่ก็มีการมาสร้างเพิ่มเติม ตรงนี้ก็จะเป็นโซนนะครับ ขายต้นไม้ ขายต้นไม้นะครับ เริ่ม สร้างที่อยู่อาศัยแล้วก็อีกส่วนก็จะเป็นขายต้นไม้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ แล้วก็จะเป็นร้านค้าของเรา ตรงนี้เรา นี่ก็คือแนวยาวมานะครับแนวยาวมา นี่คือบรรยากาศหน้าร้านเลยนะครับ นี่ สินค้าตอนนี้เรายังไม่สต็อกนะครับสิ้นสิ้นเดือนนี้ นะครับเราจะลงกันอีกเยอะนะครับ <coughs> เพราะว่าจะใกล้เทศกาลสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงสินค้านะครับ <coughs> สต็อกกันเต็มที่เลยจุๆเลยครับ นี่ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับนี่ เส้นประโคนชัยบ้านกรวดนะครับ ตรงนี้ อ๋อนี่กำลังกำลังสร้างอยู่ ตรงนี้นะครับนี่ที่เราถมดิน นี่ทยอยถมเรื่อยๆนะครับ พอดี วิ่งกลับบ้าน เราก็ เทนะครับตรงนี้ เทเรื่อยๆวันไหนเสร็จจากงานตรงอื่นเราก็เอามาเทเรื่อยๆอันนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ การถมดินก็ถือว่าโอเค นะครับในช่วงตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหน้าวัด หน้าวัดป่าพงไทย ตรงนี้เราก็ได้ขออนุญาตนะครับทาง พระพระก็มีอยู่องค์เดียวนะครับวัดก็ยังไม่เจริญ นะครับยังไม่เจริญ ตรงนี้ก็ผมเลยมีแนวคิดนะครับ ตรงนี้เราก็จะถมดิน ตรงนี้เราถมดินนะครับล็อกหนึ่งตรงนี้ ส่วนล็อกหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถ นะครับที่จอดรถ เป็นที่จอดรถ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเริ่มมาขยับมานะครับ ตรงนี้ผมก็สร้างเป็นเพิง เพิง หมาแงนเรียกว่าหมาแงนมั้ง อันนี้เป็นเพิงเพิงนะครับเป็นช่องช่องเป็นล็อกล็อก ล็อกหนึ่งกว้างสี่เมตรนะครับสี่เมตร อันนี้ช่องหนึ่งก็สี่เมตร อันนี้เรามีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่อง นะครับมีห้าช่อง อันนี้ก็ ส่วนข้างหน้าเราจะ นี่ยื่นมานะครับยื่นมา เมตรแปดสิบ นะครับยื่นมาเมตรแปดสิบตรงข้างหน้าเราจะใส่เป็น เป็นหญ้าคานะครับเป็นหญ้าคาส่วนข้างหลังเราจะใส่เป็นสันไทย นะครับเป็นสันไทย นี่ตรงนี้ก็ใช้ ส่วนเสานะครับเสาก็จะเป็นไม้แดงนะครับไม้แดงเป็นไม้ที่ เกรด เอ นะครับนี่ไม้แดงนี่ลวดลายเราจะเอามาเป็นท่อนๆงี้นะครับ นี่คือสไตล์ของไม้แดง เสา สูงสามเมตรนะครับสามเมตร อ่าฝังลงดินไปห้าสิบเซน เหลือสองเมตรห้าสิบนะครับตรงนี้ อันนี้เรามีอยู่ห้าช่องนะครับห้าช่อง อันนี้การดำเนินการก่อสร้างเราก็ มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเสร็จก่อนสงกรานต์นะครับ สงกรานต์เสร็จก่อนแน่นอน นี่พื้นเดี๋ยวเราก็จะปรับแต่งพื้นแล้วก็เอาหินคลุกมาใส่นะครับเอาหินเกล็ดมาใส่เพื่อให้มันเดิน สะดวกสบาย นี่ นี่ช่างเราก็ใช้อยู่สองคน ส่วนไม้เราใช้เป็นไม้หน้าสามนะครับ ส่วนข้างหน้ายื่นมานี่จะเป็นยูคา ยูคานะครับนี่เป็นไม้ ส่วนไม้หน้าสามเราก็นี่จ้างเขาเลื่อยนะครับหมดไปห้าพัน นะครับส่วนเสานี่ก็เราก็ไปตัดตามสวนเรานะครับมีอยู่ นะครับก็จ้างเขาไปตัดมาพันหนึ่ง นี่คืองบประมาณการก่อสร้างในครั้งนี้ อันนี้ก็จะคึกคักนะครับถนนเส้นนี้จะคึกคัก นี่ผมจะให้ดูนะครับขับรถผ่านไปผ่านมาก็ นี่เราจะมีอาหารตามสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดกะเพรา ข้าวผัด หรือว่าต้มยำ ลาบก้อยนะครับเรามีหมดนะครับ ลูกชิ้นส้มตำ นี่ เราจะมีนะครับก๋วยเตี๋ยว นี่นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็แวะนะครับแวะซื้อ นี่โซนนี้เราจัดเป็นล็อกๆแล้วก็จะมีเก้าอี้นั่งนะครับนั่งรับประทาน นี่สักสองช่อง สองสามสามช่อง ส่วนขยับมาตรงนี้เราก็จะต่อมาอีกช่องหนึ่งนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะยื่น จากเสาไฟนิดหนึ่งนะครับนี่ความว่าผิดกฎหมายไหมผิดอยู่นะครับแต่ว่าเรา นี่ก็ทำไปก่อนนะครับนี่ถ้ามีเสียงตำหนิติเตียนมาเราก็ ค่อยแก้ปัญหากันไปนะครับ ตรงนี้ก็เราใช้ประโยชน์ให้ ให้ได้เต็มที่นะครับ นี่เป็นที่ว่างพอว่างปุ๊บเราก็จะทำประโยชน์ อันนี้ก็ ให้ เราสร้างตรงนี้เพื่ออะไรครับ นี่ เพื่อจะทำให้ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งชุมชน หรือว่าแหล่งการซื้อขายการสัญจรผ่านไปมานี่ จะมีการจอดนะครับ ซื้อสินค้าอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะ ผ่านเดินทางผ่านไปผ่านมาเส้นบ้านกรวดละหารทรายโนนดินแดงไปกรุงเทพนะครับเส้นนี้ก็จะ เป็นทางหลักอยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ นี่เดินทางเหนื่อยๆนะครับเรามีที่นั่งพัก มีอาหารจะเน้นนะครับความสะอาดสะอาดและก็อร่อยนะครับ เจ้าไหนที่ว่า อร่อยนะครับผ่านเราเป็น คิว ซี เช็คแล้วว่า นี่ผ่านเราก็จะให้มา เช่าหรือว่าอยู่นะครับ ถ้าเรา ทำแบบลวกๆนี่ไม่เอานะครับไม่เอา มาตรฐานต้องได้ความสะอาดต้องมีนะครับ นี่ล็อกใครล็อกมันเลยนะครับต้องเช็คดูให้ดีแล้วก็ความสะอาด เก็บกวาดเรียบร้อยนะครับ วางสเปะสปะนี่เราก็ ไม่ได้นะครับ ต้องเน้นความสะอาดแล้วก็ดูแล้วสวยงามน่าจอดซื้อน่าจอดพัก นี่คือความคิดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะต่อมาอีกนะครับมาอีกช่องหนึ่ง แล้วก็จะตรงนี้ก็จะเป็นหน้าโกดังเรา หรือว่าหน้าร้านเรา ตรงนี้ผมก็จะต่อยื่นมาอีกนะครับตรงนี้จะต่อยื่น ยื่นมาให้เสมอกันนี่แล้วก็จะมีการ ตรงนี้ก็จะเป็น ขายนะครับ ผลไม้นะครับผลไม้จากเมืองจันทร์นะครับ อืม เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ว่า เราจะไปเอาสินค้ามาจาก เมืองจันทร์เลยครับนี่ผลไม้เมืองจันทร์สดๆเลยครับนี่ทุเรียนก็น่าจะออกเดือนหน้า นี่เดือนหน้าก็น่าจะได้ ชิมรสชาติ นะครับทุเรียนออกใหม่ๆสดๆนะครับแล้วก็จะเป็นเงาะ นะว่าเป็นสลักหรือว่าเป็นมังคุดเป็นไรนี่ตรงนี้ นี่เราจะเป็นวางแผงยาวนะครับ ดูแล้วน่าจอดน่าซื้อ เออนี่ลูกค้าดีดินครับมาอีกแล้ว <laughs> นี่ นี่ลูกค้าเราก็มาซื้อข้าวสาร เรามีนะครับข้าวสารมีปุ๋ยมี เอา มีของกินนะครับทุกอย่างครับมาตรงนี้คือจบ นะครับแล้วก็ตรงนี้เราก็จะมีผลไม้นะครับผลไม้ จะเป็นอาหารตามสั่ง นะครับจะอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีน้ำปั่นนะครับ น้ำปั่นพวกน้ำนี่เรามีมีอุปกรณ์ไว้หมดแล้วนะครับ นี่เราก็จะ หาลูกน้องมานะครับ นี่ลูกน้องไม่ต่ำกว่าสองคน จะช่วยดูแลกันในจุดนี้ขายของหน้าร้านด้วย ขายอาหารตามสั่งด้วยนี่ใครว่างก็ ต้องต้องทำนะครับตรงนี้ นี่คือเราวางแผนจัดการ ให้อย่างดีนะครับตรงนี้เราก็ ถามว่า เราทำตรงนี้นะครับให้คึกคักนะครับนี่ดูครับ การสัญจรนะครับผ่านไปผ่านมานะครับเส้นหลักเลยครับตรงนี้ จะเป็นเส้นหลัก ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับถ้าดูในโงเห้งนี่ผมดูแล้ว นี่ผมว่ามันผ่านเลยตรงนี้โอเค อ่าใครที่ผ่านไปผ่านมาตรงนี้เขาจะจะนี่ครับมีเนื้อ เนื้อวัวสดนะครับเราก็มี ผ่านไปผ่านมาเขาก็บอกว่าที่ตรงนี้ เป็นที่ที่สวยมากนะครับ นี่ผมก็เลยสร้างเป็นแบบ โซนเป็นล็อกๆครับนี่ นี่เป็นล็อกๆให้ ตรงนี้ก็จะโตมาได้อีกล็อกหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวคอยดูว่าถ้าตรงข้างในมันคับแคบ เราก็จะต่อตรงนี้มาอีกล็อกหนึ่ง อืม ไม่พอกันครับนี่ต่างคนก็อยากจะมาขายอยากมานี่นะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ นี่ให้ใคร ตรงนี้เรา เดี๋ยวให้มันออกเป็นเป็นรูปเป็นร่างก่อน นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับนี่จะเป็นวัดป่านะครับตรงนี้เป็นวัดป่านี่เจ้าของเดิมที่แกสร้างซื้อซื้อถวาย นะครับทำวัดป่า นี่คือ เจตนารมณ์ของแกคือรักษาต้นไม้นะครับ รักษาธรรมชาติ นี่อยากให้ธรรมชาติแกชอบสไตล์ของ ของวัดป่า ทีนี้ก็เคยคุยกันนะครับผมว่าผมจะถมดินตรงนี้แล้วก็ปรับพื้นที่ อันนี้ใครที่ผ่านไปผ่านมาจะเข้าวัดหรือว่าทำทำบุญตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถได้นะครับเข้าจอดรถ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อของนะครับจะมีสังฆทงสังฆทาน นะครับเราก็มีขายนะครับตรงนี้ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับทางพระอาจารย์แกก็บอกว่า อยากให้ถมด้วยเลยนะครับนี่ตรงนี้ อันนี้คือทางเข้านะครับทางเข้าวัดป่า นี่ใครที่ชอบความสงบ นะครับมาทำบุญนะครับ นี่ คือวัดเราไม่เน้น นะครับไม่เน้นหวือหวาหรือว่า อันนี้ก็จะตรงนี้เนี่ยเนี่ย โอกาสคือเราจะถมหมดเลยนะครับตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเป็นจอดรถล็อกหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ นี่ผม อยาก ได้พวกกู้ภัยนะครับหรือว่าพวกที่ เอ่อ อาสากู้ภัยนะครับพวกกู้ภัย นี่อยากจะให้มาตั้งจุดอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับนี่ อยากได้ให้มาตั้งอยู่ตรงนี้ ส่วนถัดไปก็จะเป็นขายต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็ยาวไปนู้นเลยนะครับนี่ขายต้นไม้ อันนี้เขาก็ขายมานานแล้วครับนะ ทำมาก่อนใครตรงนี้ คือก่อนเขาเลย นี่ แกก็จัดโซนของแกได้อย่างสวยงามนะครับแต่ของเราก็เริ่มที่จะจัดโซน นี่ถมดินตรงนี้เสร็จ มีป้อมป้อมยามกู้ภัยมาอยู่ตรงนี้หนึ่งป้อมนี่ เดี๋ยวเราจะประสานงานนะครับว่าจะมีหน่วยงานไหน นะครับอยากจะมาอยู่ตรงนี้เราจะถมดินให้นะครับ ส่วนเรื่องค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวคุยกับกันทางวัดเอา นะครับนี่เพื่อจะให้ความเจริญ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นเนินขึ้นเนินมาพอดีนะครับ ทางเส้น เส้นสีตะครอง อ่า อันนี้ก็ นี่เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ส่วนแผงขายของของเราก็มีอยู่ห้าช่องนะครับตรงนี้ห้าช่อง เอาฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ นี่ใครที่ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็แวะ มาเยี่ยมมาชมนะครับมานั่งรับประทานอาหารกันนะครับ รับรองว่าอร่อยและสะอาดสะอ้านแน่นอนครับสวัสดีครับ